สวัสดีค่ะ วันนี้เราลองมาดูอะไรที่ต่างไปนิดนึงนะคะ เป็นข้อความจากคลิปสั้นๆ แนวตลกๆ ใน YouTube อะค่ะ ช่อง DIY Baked ชื่อคลิปนี้ก็เชื่อผม ผมเรียนมา
ครับผม ชื่อคลิปก็น่าสนใจแล้วนะครับ
ยิ้ม <laughs> ใช่ค่ะ ดูเผินๆ ก็คลิปขำๆอะเนาะแต่พอดูดีๆ เออ มันมีอะไรให้เรามาคุยกันได้เหมือนกัน
ครับ
เป้าหมายเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาเจาะลึกวิธีแก้ปัญหาแบบติดตลกที่คลิปนี้นำเสนอเนี่ยแหละค่ะ ว่าเอ๊ะ มันสะท้อนวิธีที่เราสื่อสารกันยังไงบ้าง โดยเฉพาะเวลาเจอสถานการณ์แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหน่อย
อืม สถานการณ์แบบไหนครับ
ๆ ก็ในคลิปเขาสมมุติว่าเนี่ยเราต้องไปชิมขนมอบฝีมือคนใกล้ตัว แต่แบบเปิดมาเอ้า มีส่วนไม่ไหม้ติดมาด้วยนะ ให้แบบค่อยๆ ปาดส่วนที่ไม่ไหม้ออกมา
ครับ เอาส่วนดีๆไว้
ใช่ค่ะ เอาส่วนดีๆ นั่นแหละไปหั่นๆ จัดให้ดูดีที่สุด แล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลไปเลย
อ่าฮะ มีแคปชั่นเด็ดๆด้วยไหมครับ
อ๋อ เป็นการป้องกันล่วงหน้า <laughs>
แต่ที่เด็ดจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือถ้าเราไม่อยากจะต้องมาชิมขนมสูตรนี้บ่อยๆ นะคะ
ครับ
คลิปบอกว่าให้ชมไปเลย โคตรอร่อย นุ่มๆ texture ดีๆ ชมแบบเวอร์วังไปเลยค่ะ
โอ้โห อันนี้คือจุดที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือวิธีการของเขาเนี่ยมันผสมกันหลายอย่างเลยนะ
ใช่ไหมคะ
ครับ ทั้งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือเอาขนมตรงหน้าเนี่ยทำให้มันดูดีที่สุด ซ่อนส่วนที่ไหม้ไป
อืมอืม
แล้วก็มีแผนระยะยาวด้วยคือโพสต์รูปปิดจ็อบ แล้วก็ไอ้คำชมเนี่ยแหละ ที่มันเหมือนจะสวนทางกับใจลึกๆอะครับ
ชมว่าอร่อยสุดๆ ทั้งที่จริงๆ คือไม่อยากกินอีกแล้ว
ใช่ครับ เพื่อที่ได้จะไม่ต้องเจออีก มันเป็นกลยุทธ์สื่อสารทางอ้อมที่ฉลาดแกมโกงนิด ๆ เลยนะครับ
ฟังดูตลกร้ายเหมือนกันนะคะ ชมว่าอร่อยมาก ทั้งที่อาจจะภาวนาว่าอย่าเจออีกเลย เอ๊ะการชมแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ ในมุมมองทางสังคม
มันสะท้อนเรื่องที่สำคัญเลยครับ คือการรักษาหน้าหรือ face saving เนาะกับการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งตรงๆ
อ๋อค่ะ
คือในหลาย ๆ วัฒนธรรมอย่างบ้านเราด้วยเนี่ย การให้feedback แบบตรงไปตรงมา โดยเฉพาะถ้าเป็นเชิงลบกับคนที่เรารู้จัก หรือเรื่องที่เขาตั้งใจทำมาก ๆ เนี่ย บางทีมันอาจจะถูกมองว่าทำร้ายน้ำใจกันได้
จริงด้วยค่ะ
ครับ ดังนั้นเนี่ยการสื่อสารอ้อมๆ การใช้คำชม หรือแม้แต่อารมณ์ขันแบบในคลิปเนี่ย มันเลยกลายเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการรับมือกับสถานการณ์ที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้
อืม
คือช่วยให้คนรับสารไม่เสียหน้า แล้วคนส่งสารเองก็บรรลุเป้าหมายตัวเองได้เหมือนกัน แม้ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นการหนีก็ตาม
อืม แสดงว่าไอ้คำชมโคตรอร่อยนุ่มๆ texture ดีๆ นี่ จริง ๆ มันเป็นโค้ดลับว่าอร่อยครั้งเดียวพอนะจ๊ะ
โอ้เราอาจจะมองแบบนั้นก็ได้ครับ
เป็นการให้feedback ที่นุ่มนวลขั้นสุดเลย ใช้คำชมเป็นเกราะป้องกัน
ครับ สิ่งที่คลิปนี้ทำได้ดีคือ เขาหยิบเอาสถานการณ์ในชีวิตจริง ที่ผมว่าหลายคนอาจจะเคยเจอแหละ มาเล่าผ่านมุกตลกทำให้เราเห็นกลยุทธ์การสื่อสารพวกนี้ชัดขึ้น
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องขนมไหม้นะครับ แต่มันคือการรับมือความคาดหวัง การให้ความเห็น การรักษาความสัมพันธ์ไปพร้อม ๆ กันเลย
พอฟังแบบนี้ ก็เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ว่าทำไมคลิปตลกสั้นๆ แบบเนี้ยถึงมีมุมให้เรามานั่งคุยกันได้ มันเหมือนย่อส่วนสถานการณ์สังคมที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่ายขึ้น ผ่านเรื่องขำ
ถูกต้องครับ แล้วมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า แล้วการสื่อสารตรงๆล่ะ มันไม่มีที่ทางเลยหรอ หรือว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยไอ้กลยุทธ์อ้อมๆ แบบนี้มัน work กว่า
อืม
ซึ่งมันก็คงไม่มีคำตอบตายตัวนะครับ มันแล้วแต่บริบท แล้วแต่ความสัมพันธ์ และก็เป้าหมายของการคุยกันครั้งนั้น
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ สรุปได้ว่าคำแนะนำติดตลกจากคลิป DIY baked เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องขำๆ อย่างเดียว แต่มันสะท้อนกลยุทธ์การสื่อสารในชีวิตจริงที่แบบผสมผสานการนำเสนออย่างมีชั้นเชิง คือโชว์แต่ส่วนดี
ๆ ครับ
และการใช้คำชมอย่างมีเป้าหมาย แอบแฝง คือชมเพื่อหลีกเลี่ยง เพื่อจัดการผลลัพธ์ตรงหน้า แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ในอนาคตด้วย เป็นวิธีรับมือที่น่าสนใจมาก
ครับ แล้วมันก็ยังชี้เห็นว่าอารมณ์ขันเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีเหมือนกันนะ ในการพูดเรื่องที่อาจจะน่าอึดอัด หรือแบบกระอักกระอ่วนใจทำให้เรื่องซีเรียสมันดูเบาลง
ค่ะ
แล้วก็เปิดพื้นที่ให้เราได้มองพฤติกรรมพวกนี้ โดยไม่รู้สึกว่ากำลังถูกตัดสินอยู่
เข้าใจเลยค่ะ งั้นก่อนจะจบกันไปวันนี้ขอฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้หน่อยแล้วกันนะคะ ให้ลองนึกย้อนไปในชีวิตประจำวันของเราดูค่ะ มีสถานการณ์ไหนอีกบ้างที่เราอาจจะเคยใช้ หรือเคยเจอคนอื่นใช้กลยุทธ์การชมอย่างมีเป้าหมายแบบนี้ หรือการเลือกนำเสนอแต่ด้านดีๆ คล้ายๆ ในคลิปนี้บ้าง ไม่ว่าจะขำๆหรือมีเหตุผลอื่นก็ตาม
อืม น่าคิดครับ
แล้วการที่เราสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ เกี่ยวกับวิธีที่คนเราพยายามจะรักษาสมดุลระหว่าง ความจริงใจกับการรักษาน้ำใจในการสื่อสารกัน